สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่ MSTS นะครับซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรม เรื่องความปลอดภัย ของการทำงานนอกชายฝั่งนะครับก็จะมี หลักสูตรหลายอย่างด้วยกันนะครับที่รวมอยู่ภายใน3วันนะครับก็วิธีการเอาตัวรอดเมื่อเกิดไฟไหม้นะครับกรณีที่อยู่บนแท่นเจาะน้ำมันหรือ แท่นผลิตน้ำมันนอกชายฝั่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเอาตัวรอดเมื่อเฮลิคอปเตอร์เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับหรือกรณีเฮลิคอปเตอร์ตกน้ำนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นโมดูลที่ใช้ฝึกอบรม เรื่องของการเอาตัวรอดกรณีที่เฮลิคอปเตอร์เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีกรณีของ boat transfer นะครับก็คือการขึ้นเรือลงเรือนะครับซึ่งบางกรณีเนี่ยไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ บางแท่นหรือบางแท่นเจาะน้ำมันไม่มีเฮลิคอปเตอร์ก็ต้องใช้วิธีการเดินทางโดยเรือนะครับซึ่งการเดินทางโดยเรือเนี่ยก็ต้องเรียนรู้วิธีการเขาเรียกว่า boat transfer นะครับก็คือการขึ้นเรือลงเรือนะครับ การขึ้นแท่นเจาะน้ำมันการขึ้นแพลตฟอร์มนะครับก็เรียนรู้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี Sea Surviving นะครับการเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในทะเลนะครับ ซึ่งด้านบนนะครับก็จะมีเรื่องของแพยางแล้วก็อาหารอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ดำรงชีพ แล้วก็ขอความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับเมื่ออยู่กลางทะเลนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับห้องนี้นะครับเขาก็เรียกว่า smoke house นะครับก็คือจำลองสถานการณ์เมื่อ accommodation เกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็ต้องหนีไฟออกมาจากที่พักนะครับก็เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดนะครับส่วนตรงนู้นนะครับก็เป็น station ที่เรียกว่า Fire Fighting นะครับก็คือเรียนรู้วิธีการใช้ถังดับเพลิงแล้วก็เรียนรู้วิธีการต่อสู้กับไฟนะครับวิธีการดับไฟนะครับ
Safety. 1, 2, 3, 4. You must loud. Right? Must loud. You cannot hear. Hand on the shoulder, left shoulder. Left, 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 go to the row. Enter, go to the right. Ready to enter? Go to the right. Go to the right. Okay, ready, go. Where's your glove? Hiya. Finish on that, gone. Okay. Go inside, go inside. Left, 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 go to the right. Go to the right, huh? Okay, last man, close the door. Last man, close the door. Okay.
Okay. Inhale. Breath. Take out. Okay, one more exercise. Breath out.
First போய் பார்ப்போம். எப்படி முன்னாடி போய் நிற்கணும், முன்னாடி.
Now, impact now. Hold your zipper. Hold the window. Hold your breath. Hold your breath. Now impact now. Move on. Okay. We're done, huh? Okay, listen, inhale, take care. Move. Less air now. Take air again, take care. Hold. Move. Now, breathe out. Breathe in. Go to your seatbelt. Seatbelt, hold seatbelt. Keep breathing. Keep breathing. Go to your seatbelt. Look at the window. Open eyes. If you already, you put seatbelt.
Maybe I should try this in a few years' time.
Okay.
This is the fun part.
All right. See who makes it. 1, 2.
Old man Chinese and old man, all the old man people, huh? When oh, this one is primary or primary school, constant permanent. Secondary school is the next one. Come on. See, very tired, eh? Eh, this one very tired, eh? Because I see the hand, oh, this one like on the bed, like that, eh?
Okay, bend your knees. One here to the destination. Stand your one foot, it means you're about to go out. Okay, good. Okay. Okay, go one, go one. Hands up. Lean back, swing. Okay, good. Breathe properly, huh? Okay. Kausapin ko siya.